ป่า
ใบของไงวะ
ความตื่นเต้นมาถึงแล้ว โอ้ย
โอ้ยแม่ สุดยอดความงามเนาะ
มึงกะคักเด้อ
ว่าท่านได้ออกหัวมาแม่เกือบ10พุ่นนะ ยอด ผู้หนึ่งหน่อยผู้หนึ่งไง
จะเคยได้เบิ่งบ่หนังขายยา
เบิ้ง
เขาสิขายยาหยังล่ะ
เดี๋ยวท่านอยู่เลยนะคะว่ะ
<laughs> กีด
โอ้ย
งามเนาะ
สุด
เห็นบ่ยังเลย
ดอกเดียวนะ ท่านได้กำมาหุ่ม <laughs> ไงคักไงเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพิชิตดอยสูงเด้อค่ะกับสานิบารถอิสานพาลุยลุยทุ่งไม้ค่ะ ขึ้นดอยสูงแล้วเนาะมารถมาเลย
แม่น เพิ่มกำลังขา
มาลดน้ำหนักเลยเนาะ <laughs> มาหาเห็ดละโงกค่ะ ขึ้นดอยสูงเนาะจักสิมันประมาณเนาะค่ะพี่น้อง แบ็คเก่าเบื้องหลังของเฮา
เบื้องหลังอันผู้ยิ่งใหญ่
ขอกำลังใจเด้อค่ะ แรงเชียร์แรงใจค่ะพี่น้อง กดไลค์สาวนิด
ฝากไลค์กดแชร์
กดแชร์หลายๆเด้อค่ะก่อนไปชมคลิปเนาะค่ะ วันนี้พามา สุดยอดดอยคือเรา
ดอยใหญ่ แม่น
ไปร่วมกันค่ะวันนี้ก็ยังอยู่ที่แม่ฮ่องสอนอยู่นะคะ ไปเอารถ ลุย
เออ หน้าซีดหน้าเผือกหมดแล้ว
นาเลี้ยงมาแล้ว
<laughs> สูงแฮง นี่ไข่หนึ่งกับจุ่มหนึ่ง
ไข่ขาวเลยเนาะ
ไข่ขาว
ไข่ขาวจ้ะ โอ้ ไงตื่นไหมเนาะ ไข่อีกแล้วจ้ะ ไข่ห่างๆเนาะ
แม่น
โอ้โหไหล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  จุดหน่อยนึงค่ะ ไข่เหลือง10 หน่วย
10 หน่วยบ่
10 หน่วย50
อ๋อ 10 หน่วย50
รุ่นหน่อย
หมู่แรกของวัน
ๆกำลังมึนตาเนาะ มือว่างก็จะเป็นไข่น้อยๆอยู่จ้ะ อันนี้
นะพอเดี๋ยวมีแห้งยางเป็นม่วง
เริ่มพอเลยเนาะ ส่วนมากอะเป็นไข่ค่ะ ปลูกมาท่านได้เห็นปันไดอยู่ แบบนี้แล้วกำลังดีเนาะ
แม่น
ซ้ำสิลงดอยกะขาสอดพอดี งาม อู้ สี่ดอก
สองจุ่ม
สวย ไปกับน้องนั่นน่ะ
อืม
ผู้หนึ่งหน่อยผู้หนึ่งใหญ่ ไข่ขาวจ้ะ ใส่ตั้งกลางเนาะ ลึกค่ะ น่าจะไข่เหลืองค่ะ จังสิ แม่นบ่
แม่น
แม่นแล้วเนาะ ไข่เหลืองกับไข่ขาวมันจะต่างกันค่ะ เดี๋ยวฉันไปเบิ่ง อีหลีไข่เหลือง ใหญ่เติบเลยเนาะ ถ้าออกมาเดียวนี่
ดอกหนา
ใหญ่เลยแหละ ไข่เหลือง ดอกหนาหนาจ้ะ อยู่ผู้เดียวเลยจ้ะ อุ้ย จุ่มนี่ไหม งามคัก ออกจากไข่ใหม่ๆเลยอะ หนักน้ำ <laughs> อาบน้ำทั้งคืน เดี๋ยว เห็ดพอได้เก็บเนาะ เห็ดบ่ได้ตื่นเต้นเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินค่ะ เกิดใต้หิน อุ้ย มีหน่อยมีใหญ่ค่ะ มื่นละงกเบียงถึงน้ำ สองดอกน้อยๆจ้ะ มาบ่ทันจุดจีค่ะ สิได้หัวเพิ่นอยู่แล้วเนาะ <laughs> กุดจีกินก่อนเฮา ตะเหมาะตะแมะ ใส่มินิค่ะ กำลังเป็นตาฮัก
ตะแกรง
เป็นตะแพง
นั่งอยู่บ่ มันเป็นไข่ โอ้
บานหมดเลย อ่ะเอาไข่ ทั้งขาวทั้งเหลืองอยู่น้ำกัน
เขามากัน
โอ้อยู่กันหมดเลย
เขากำลังดองกันอยู่นี่ ครับ
หมานหมดแล้วค่ะเสาแล้วล่ะ โอ้โหไฟอย่างไร ไฟเหลือง โอ้ยเลย
ฮะ งูไงเลยบ่
เอาเข้ามา
เฮ้ ยมาแล้ว มาแล้ว
หลังนี่ตื่นหมด เห็นแต่หัวขาวๆเหลี่ยมๆพี่น้อง
ความตื่นเต้น
แม่นบ่
เมื่อเท่านั้น ความตื่นเต้นมาแล้วครับผม โอ้ย หาดอก บ่ โอ้โห ใหญ่เลย ใหญ่ๆเลย
สวยอะ สวยงามมาก นี่ค่ะ
ป่า
ใบของไงค่ะ
ความตื่นเต้นมาถึงแล้ว โอ้ย
โอ้ยไง สุดยอดความงามเนาะ
มึงกะคักเด้อ
งามหัก ในช่วงที่เฮ็ดหน่อยเนาะ งามสุดยอดเลยค่ะ แหนมตึกๆเลยค่ะ เฮ้ย ว่าแต่สิบ่พอพี่น้องเอ้ยสาธิตดีใจแล้ว ใจดีใจงามนะ
เป็นไข่ ดอกบานไม่ค่อยหลายปานใดเนาะ
บ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่น
สิหลุนไปยาวๆกันเนาะ
เสียดายแต่ก็จีกิน ดินเพิ่นน่ะ
มาบ่ทันทุกทีเนาะ
เอ้ยบ่ค่อยได้เอา
ไข่เหลืองค่ะ อู้ใหญ่เนาะ สมบูรณ์คัก จีแม่งไง เกือบบ่ทันเพิ่นค่ะ งามๆเลยค่ะบาดนี้ จุ่มใหญ่ๆ
อ่ะหมูหน่อยๆสวยๆ
หาดอก งามเลยค่ะ
เห็ดเกิดธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย
บางพี่ๆบางท่านมันก็ว่าเห็ดปลูกเนาะ
แม่น
ปาดชาวเน็ตยาง ดอยขนาดนี้ยังว่าชาวเน็ตปลูกเห็ด <laughs> ปลูกอยู่เรื่องดอยแต่ เห็ดป่าธรรมชาติค่ะ 100% ค่ะ ถ้าคนที่ติดตามเฮามาดนเนาะ
มันสิฮู้
โหเฮาเก็บแต่เห็ดป่าค่ะบ่มีเห็ดปลูกแต่อย่างใดนะจ๊ะ
แม่น เนี่ยป่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ป่าทางเหนือส่วนมากเป็นแบบนี้ครับ
มันกันหมดเนาะ
แม่น จะบ่รก เหมือนป่าทางภาคอีสานเนาะ เป็นป่าดอยเพิ่นสิเลี้ยงงัวครับป่าทางนี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
โอ้บ่แม่น ไปเฮ็ดนมกว
เพิ่นสิปล่อยงัวปล่อยควายขึ้นเทิงภู หญ้าก็เลยบ่รกปานใด
พ่อเต่าดอยค่ะพี่น้องเคยเห็นแต่เต่าในน้ำไหม
แม่น
เต่าอยู่ทั้งภูเขาจับได้บ่
นี่เต่าบก ได้
นะป๊าด เต่าค่ะ
ตัวแม่
ตัวผู้
เนาะตัวผู้อ่ะ
ใช่ตัวผู้อันกระดองเพิ่นจะหุบลงถ้าตัวแม่เพิ่นจะสวดออก นี่เต่าภูเขาค่ะพี่น้อง โศกๆมันๆเด้อปูเด้อ พ่อเพิ่น
เอาโชคไปโชคมัน นะ
<laughs>
มาดูของพี่หน่อย
เห็ดหน่อย ได้อยู่หมานอยู่
ดอกสวยๆ นะ พอดีเลยเต่าพาหาเห็ดนะพี่ <laughs> เดินตามตูดเต่าเมื่อกี้
วิธีกิน ไข่หน่อยเด้อ
โอ้ไข่ไหลเด้ นี่ภาษาใบ
89เลยพี่น้อง
<laughs>
89บ่ได้ใบหยังได้ เฮ็ดนะ
ฮะเอามาเริ่มเลยเนี่ยเอาโอ้ย
เฮ้ย
เลย
สวยงาม
เป็นไข่เนาะ
ไข่กระลายเด้ บ่ทันได้ออกหัวมาแหมเกือบ10พุ่นน่ะ แต่ว่าไข่นี่น้อยนึงเอาบ่ได้ค่ะ
อยากได้อยู่นะ
เอาบ่ได้นั่น ไข่ใหญ่ก็เอาอยู่นั่นแหละ
โอ้ไข่รุ่นนี้ได้งาม
สุดยอดเลยค่ะ มาถึกดอยแล้วนี่เนาะ กุจีกินไปจังหน่อย เนี่ย งามมากเลยนี่ ไอ้ขาวๆไปหอดคน เอาว่าได้
เอาแต่ใหญ่ๆ
เอาแต่ไข่ไง ว้าแต่ออกเหมือนเนาะ งูนี่เป็นโลเลยค่ะ
โอ้ โชว์ เฮ็ดหยังมาเป็นอย่างนี้
ยอด
หูงามๆขางามแบบนี้ก็เอาได้พี่น้อง เนาะ
จี
สวย
กุจีนำแล้ว เบิ่งเฮ็ดเจ้าเน็ตว่า งามอยู่เด้อเนาะ เพิ่นได้น้ำไหมแม่อวบๆอิ่มๆเลยค่ะ ดอกสุดท้ายของหมู่ อยู่ไกลหมู่จังหน่อยค่ะ จุ่มงามๆจ้ะ จีกินคักล่ะ เห็ดกำลังได้ฝนเนาะ
แม่น
เริ่มอวบอิ่มขึ้นมาจักหน่อยค่ะจากเห็ดจอยๆ แต่ก็ยังจอยอยู่เนาะ <laughs> แต่ก็มีบางดอกที่เพิ่นอวบอิ่มแล้ว เอาได้อันเดียว
ไข่
ไข่หลายเนาะ
แม่น ตุ่มเรื่องไข่วะน่ะ บ่แม่นบ่ วัวแต่ไข่เดี๋ยว
เดียว
โอ้เห็นที่เลย โอ้กำลังออกแท้ๆเลย เนาะ
โอ้ถ้าแดดออกเนาะ
แม่น
คือสิ
พูดถึงเลยแหละ
แต่จั่ว
เห็ดนะมันก็จี
จี
<laughs>
มากินเห็ด
ไข่เดียว ไข่สวยๆทั้งนั้นเลย ไข่เป็ด นั่นบ่ไข่ขาวไข่เป็ดเนาะไข่เป็ดไข่ห่านเพิ่นเอิ้น ไข่เลี้ยงกับไข่ไก่ ไข่ไก่ ไก่พันธุ์เด้พี่น้อง นั่นบ่
เออแม่นกับแม่น เอาอยู่ผู้เดียวถามผู้อื่น แม่นกับแม่น
มีพันธุ์บ้านมีพันธุ์ไทยมีพันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์
ความหมานเกิดขึ้นแล้ว อันใดก่อนเนาะเอาพี่บ่ เอาตุ้มนี่บ่
ไป
อยู่ทางพี่
พอดีครับ
ตุ่มเป็นคำเป็นคำ
กุจีสินะคะ อีกสองจ้า โอ้สีขาวดีเนาะ
ขาวจั๊วะ ขาวแบบบ่ธรรมดา เอาสิเห็นแบบนี้ฮะไป
ได้แล้ว
พอเลย
โอ้สีกระมวลอยู่เลยเนาะ หมูบ่ใหญ่ค่ะ
3 4
หมู่สองหมู่สาม
ไหนหมูใหญ่อยู่ได้ล่ะ
หมู่หนึ่ง หมู่10
เหลือง
ไข่เหลือง
อยู่กลางแจ้งเลย
กลางแจ้ง
<laughs>
ปานนั่งกลางแปลงมา กลางแจ้งอะค่ะ เอ้ย
หนังขายยาสมัยเก่าเนาะแต่กี้เนาะ
นี่ หมู่สามสวยๆค่ะพี่น้อง
แม่นบ่ จะเคยได้เบิ่งบ่หนังขายยา
เบิ้ง
เขาสิขายยาหยังล่ะ
เดี๋ยวท่านอยู่เลยนะคะว่ะ
<laughs>
งามๆค่ะ ส่วนมากเป็นขาวเนาะ
แม่น
ถุงคำพอดีค่ะบ่หน่อยบ่ไง
จุ่มหวานๆเลยนะ กำลังงามเลย
กำลังโผล่ขึ้นมาใหม่ๆเลยค่ะ อ้าวเริ่มไปแต่ไข่นี่แหละอุ้ย
โอ้โห
เกือบตก ฟาด ขาอยู่ลึกแสดงว่าดอกสีใหญ่ได้อีกเนาะ
เนี่ย เอาขึ้นหน่อย
กุจีนตัวจังสิ ถือกุจีค่ะ
จี งามเนาะ
สุด
เห็นมองเลย
ขายาวดีค่ะ ไข่เหลืองจ้ะ หมื่นหมื่น
ฮะ อหย่างน้องวะนี่ อ๋อ
นี่จะมีแกนเดียวพี่น้อง
คือมีหน่วยเดียวของฉันเนาะหั่น
ดอกเนี่ย ดอกเดียวนะ ตอนนี้กำมาหุ่ม ไงคักไงเนี่ย
โอ้ตัวปั่นเหมือนกันนะ
อุ้ย จะกำละโงกยักษ์อีกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนก็มาอีกแล้วเด้อจ้ะ
สุดยอด
อี ไงอีดอกนี่
กำโมหงเลย ดอกเดียว
ไงก็มูในตา
เงี้ยคุณ
โอ้ยก็มูอีหลีอายไง
<laughs>
เหลืองงามๆ แต่ขี้ขยะ
ตอนมาคือบ่เห็นฮะ
ดันดินขึ้นมาใหม่เจ้ะ
งาน
ไข่เหลืองเด้อจ้ะ
ยางมันนี่เอง
ฝนก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ
นั่นใครไงก็มึง
สองจ้ะ
สองตัว
สองค่ะ
สามคนนี้ครับว่า
นะ ใส่
มีทางเลย
คนนี้นะ โอ้แมงลืมจัดการนะ
จูมนึง
งามค่ะ ไข่ค่ะ
โอ้ไข่หลายอยู่นี่ โอ้
ไข่ก็ใส่เดียวข้างเนาะ ไข่ยักษ์บ่เห็นค่ะ ไข่พอดีคำ
เกิดแบบท้าทายมาก
กลางหนทางเลย 3G
ท้าอำนาจสาวนิดครับ
<laughs> เอาหา
<laughs> เอา
สอง งามงาม งามเนาะ พอดีครับ โอ้ยหอยทากกำลังจัดการ หยาดกันกับจี
จี
<laughs> สาวนิดขอในเด้อ โอ้ย เป็นชาติเนาะเนี่ยเนาะ เต็มจนได้ค่ะ
ออกใหม่
ออกมาแขนมา
เนี่ย
ไป
ไข่เพียบเลย
ออกเมียบาดเนี่ย
เอาไหมไปครับออกจากป่ากัน ไป
มาพอกันทางออกแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานมานี่ ต้องแผ่เพิ่นเด้
งาน <laughs>
<laughs> เฮาสองนะพี่เพิ่นคนเดียวเขานะอุ
อู้ไข่เนี่ย
้ย นะ
ไข่
ไข่ยักษ์ อุ้ยออกมาบ่ใช่หน่อยเลยบ่หน่อยเลยนี่อันนี้ของเฮาแต่ละงงยักษ์มาดอกหนึ่งค่ะ ยักษ์เต้ยักษ์ว่า
ดอกอย่างใหญ่เลยอะ
อย่างใหญ่ ใหญ่ขนาดเลย
โอ้
อันนี้ขนาดว่าท่านได้สุดเนาะ
แม่น
ยังสีเงาได้อีกอยู่ค่ะเอาคือว่ามันแห้งแล้วหมดแล้วเนาะ บ่
บ่ผิดหวัง
ผิดหวังค่ะขึ้นดอยสูงอีกรอบนี่ <laughs> วันนี้พี่เพิ่นมาเอาเฮ็ดคักๆเนาะ มันจะออกไปหน้าก็พี่แต่ใครนักขนาดเลยล่ะ
นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เนาะแต่หันใครขึ้นมานะคือ
ฝนตกนี่พอมีลุ้นครับ
พอมีรู้เนาะ <laughs> เอาจะได้กะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่ๆทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะวันนี้มากับพี่พานด้วยกันค่ะพี่พานน้อยหาอยู่หากินอยู่ทางช่องแดงนะคะแล้วก็เข้าไปติดตาม Subscribe ได้ค่ะพี่น้องแล้วก็พอกันคลิปหน้าเนาะมาแล้วเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องกันละจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ้ามันออกมันจะออกหนักขนาดนั้นพี่เนาะ
แมงกี่เนาะผมดูนะ
ผมว่านะ
ถ้าว่าแมงกี่นี่หมูใหญ่กะ
ครับ
แม่กินแล้ว
เพราะว่าช่วงนั้นถ้าแดดออกมันจะเหมือนข้าวโพดเนี่ยครับถ้าข้าวโพดนี่แดดออกนี่แมงบ้งมากินหมดอะ
อืม
อ๋อ
ถ้าฝนตกก็มากินอันนี้แมงอันนี้แมงกุจีก็ผมดูอะ
อ๋อ ครับ
จี
กุจีน้อย ของผมมันบานเลยกะทั้งใต้นะที่ว่าไปแปลงส้มว่าหนึ่งเนาะ
จ้า เออ
<laughs> ถ้าจะน้อยเหลือนะเดี๋ยวว่าน้อยแต่น้อยมากครับ
ค่ะ สวยๆงามๆ
ชิมส้ม
ไปออกกันขึ้นหนาเน่าแล้ว
ไป
ไป